ต้องถามอย่างนี้นะครับว่ามามุกนี้เลยเหรอสำหรับทาง TERRA Classic แล้วก็ Terra ต่างๆ จะใช้มุกนี้ในการเอาชนะสหรัฐอเมริกาจะได้หรือเปล่า เราต้องไปติดตามชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ Coin Moon
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเรื่องเกี่ยวกับความคืบหน้าของคดีความของ Do Kwon ด้วยกัน และก็เรื่องของ TERRA Classic นะครับ แล้วก็ Terra สองจุดศูนย์ ด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามีการกล่าวออกมานะครับว่าคดีของ Do Kwon เนี่ย หรือคดีของ Terra หรือ USTC นะครับ ที่ ยู เอส ที ยู เอส ที นะครับ หรือ USTC เนี่ย โดนฟ้องเป็นเหรียญ Security อยู่นะครับ เขาบอกว่าถ้าในกรณีที่ออกมาแบบ เอ็กซ์ อาร์ พี ฝ่ายชนะยังไงก็เป็นฝั่งของคริปโต และความมั่นใจของคริปโตจะกลับมาทันที ผมบอกเลยนะครับว่ายากนะครับ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสเลย และถ้าเกิดชัยชนะมาอันนี้จริง ผมว่าคึกคืนยิ่งกว่า เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่สำหรับตลาดกระทิงสำหรับ เอ็กซ์ อาร์ พี แล้วก็เรื่องของคริปโตเคอเรนซีทั้งตลาดเลยนะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับเขาก็มีการยื่นฟ้องโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ทาง Do Kwon นะครับ พยายามยกเลิกฟ้องและยื่นโดยสำนักคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาอย่างเสร็จนะครับ โดยใช้คำตัดสินของผู้พิพากษาทอเรสนะครับในคดีของ เอ็กซ์ อาร์ พี ก่อนหน้านี้ Terra และ Do Kwon ได้ยื่นเอกสารเพื่อสนับสนุนการเคลื่อนไหวการยกเลิกคดี โดยอ้างว่าสำนักงานกกตของสหรัฐไม่มีขอบเขตอำนาจศาลเช่นเดียวกับ Luna Classic และ ยู เอส ที ปัจจุบันนะครับ คือ USTC แต่จริงๆเหรียญที่โดนนะ ตอนนี้ก็คือ Luna สองจุดศูนย์ และ USTC นะครับ ฉะนั้นเขาก็ใช้รูปแบบเดียวกันคือว่าทั้งสองเหรียญเนี้ยไม่ใช่หลักทรัพย์ภายใต้กฎหมายสัญญาของการลงทุนนะครับ ก็คือว่าตัวเนี้ยไม่ใช่เหรียญ Security แต่เรื่องของการจดทะเบียนต้องว่ากันอีกทีแบบ เอ็กซ์ อาร์ พี ผมคิดว่าไอ้คนยื่นทีหลังเนี่ยเสียเปรียบนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทาง ยู เอส เนี่ยเขาจะตึงราคาโดยใช้ข้อองค์ข้ออ้างอะไรมาอีกหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนตัวผมอะคือเรื่องของอ่าคดีเนี้ยนะครับ น่าจะต้องกินระยะเวลานะครับ และก็ไม่น่าที่จะทำให้การ REPEG เนี่ยราบรื่นอย่างที่ทุกคนคิดจนถึงเดือนกันยายนหรอกนะครับ เพียงแต่ความน่าสนใจก็คือเหรียญ USTC เนี่ยอาจจะมีการขึ้นที่ราคาไปใกล้ peg นะครับ อาจจะ ศูนย์จุดศูนย์เก้ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดห้า เนี่ย เหมือนคล้ายๆกับ COTI นะของ Cardano ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ คือใกล้ peg ไม่ peg ได้สักทีนะครับ ฉะนั้นผมว่าเรื่องของ ระยะทางเนี่ยก็ยังไกลอยู่นะสำหรับการ repeg นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการ repeg มีการ confirm แล้วนะครับว่า Do Kwon เนี่ยส่งยอดเงินไปเท่านู้นเท่านี้นะครับ ส่งบิตคอยให้กับ Terraform Labs แล้วก็ USDC นะครับ หรือว่า Luna Foundation Guard นั่นเองนะครับ เพื่อจะค้ำประกันหรือ back อะ USTC นั่นเอง แต่ผมเชื่อว่า ทาง ยู เอส นะครับ แล้วก็วานเนี่ยยังไม่ยอมหรอกนะครับ ยังไงจะต้องผ่านศึกอีกหลายศึก นะครับ แต่มันก็น่าสนใจว่าถ้าเกิด USTC เนี่ยมันขึ้นมาได้สักหน่อยนะครับ ที่ใกล้ peg เนี่ย เราก็น่าจะถือแล้วก็เล่นระยะสั้นใช่ไหมนะครับ ใช่นะครับ แต่ส่วนหนึ่งเนี่ย ตอนนี้ในแผนของ คิว สาม ในเดือนกันยายนเนี่ยนะครับ ในช่วงถึงเดือนกันยายนเนี่ย เขาจะมีการ staking นะครับของ USTC นะครับ ฉะนั้นแนวโน้มที่ USTC จะขึ้นได้แรงเนี่ยใกล้ถึงหนึ่งดอล มีโอกาสสูงนะครับ เหมือนกับ LUNA Classic ที่ตอนช่วง ประมาณเดือนกรกฎาคมสิงหาคมนะครับ เขาก็มีการฟื้นเรื่องของการ repeg เกิดขึ้นนะครับ LUNA Classic เริ่มมีการ repeg มากขึ้น เพราะว่าอุปทานมันเยอะเกินไป ฉะนั้นการ repeg อาจจะเป็นไม้ตายอันหนึ่งของ USTC ที่จะมีการขึ้นในระยะสั้นนะครับ แล้วค่อยไปตัวของ LUNA สองจุดศูนย์ เพราะการ repeg เนี่ยก็จะทำให้อุปทานเนี่ยมีจำกัดนะครับ เนื่องจากว่าในตามแผนเนี่ยเขาจะมีการเผานะครับ burn ทั้ง Luna Classic กับ USTC แต่ปัญหาที่เยอะที่สุดนะครับ ก็คือว่าอุปทานหมื่นล้านมันเยอะเกินไป จริงๆ USTC อ่ะควรจะมีแค่ประมาณ อ่าประมาณพันล้านนะครับ หรือว่าร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าพันล้านร้อยล้านมันก็เป็น stable coin ยาก แต่ว่า ไอโครงเดิมของ ยู เอส ที อ่ะนะครับ ก่อนการล่มสลายก็คือประมาณพันล้านนะครับ ฉะนั้นอุปทานจะต้องลดให้ได้พันล้าน และผมเชื่อว่าการ stake นะครับ และการที่ทีม Quant เนี่ย ทำการ co กับกระดาน Binance นะครับ เพื่อจะทำการ อ่าอัปเกรดนะครับ ตัวของ LUNA หรือ Terra นะครับ แล้วก็จำนวนบล็อกเกิดขึ้นนะครับ ก็เพื่อจะรองรับการ staking ของ USTC แน่นอนนะครับ ฉะนั้นกระดานต่างๆ ไม่ว่า KuCoin MEXC Global แล้วก็กระดาน Binance ก็จะเป็นผู้นำนะครับ ในการเริ่มที่จะทำการ stake USTC ตามมาตรฐานของ Terra คือให้ดอกตามแบบ Terra เลย ซึ่ง การคิดเปอร์เซ็นต์เนี่ย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อรอบหรืออะไรของเขานะครับ ก็คือมีการ stake เนี่ย โดยใช้ อ่า ดอกเบี้ยที่สูงเหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้น USTC จะกลับมาแน่นอนนะครับ เพียงแต่ว่าจะกลับมาเท่าไหร่ รุ่งโรจน์หรือรุ่งริ่ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเรื่องของราคาเนี่ยของ USTC ผมว่าใกล้แล้วล่ะนะครับ ต้องรออีกสักหน่อยนึงนะครับ แล้วผมคิดว่า USTC เนี่ยน่าจะขึ้นไปได้นะครับ ในช่วงนี้คือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด นะครับ น่าจะไม่เกิน สาม นะ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ แล้วก็จะตบลงมาตอน เอฟ โอ เอ็ม ซี อีกรอบ แต่ก่อน เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยน่าสนใจว่ามันจะขึ้นไปได้ถึงราคานั้นได้หรือเปล่า แล้วเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องติดตามด้วยกันว่า มันจะไปได้หรือเปล่านะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับ ทาง Terra Do Kwon เนี่ยนะครับ เขาก็ใช้ Torres นะครับ Doctrine นะครับ ตัวนี้ นะครับ เพื่อจะยกเลิกคดีของ เซก นะครับ ของ Terraform Labs หรือ ที เอฟ แอล และทนายความของ Do Kwon ผู้ร่วมก่อตั้ง อำนาจก็มีการเพิ่มเติมเพื่อสนับสนุนคำร้องให้มีการยกฟ้องโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาหรือ เซก ฉะนั้นผู้พิพากษาอย่างเจษ แรคคอสนะครับ ก็อนุญาตให้จำเลยเนี่ยทั้งสองและโจทยื่นบอก กล่าวนะครับ เกี่ยวกับอำนาจเพิ่มเติมเกี่ยวกับการยกฟ้องคดีนะครับ ฉะนั้นเป็นไปได้ด้วยสวยแล้ว แต่ผมเชื่อว่าไม่เร็วนะครับ USTC หรือ ยู เอส ที ไม่เร็วแน่นอนนะครับ น่าจะมี ช่องว่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรเลยนะครับ อาจจะต้องหลังฮาล์ฟวิ่งนะครับ ถึงจะยอมให้วิ่งกันนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไป แต่ผมว่าถ้า เขาเริ่ม รันอะไรพร้อมอะไรพวกนี้นะครับ USTC ก็น่าจะมี อ่า target ของตลาดของตัวเองแล้ว อยู่ที่ว่าเขาจะลงที่ไหนนะครับ ผมเชื่อว่า USTC ต้องไปลงที่ฮ่องกงแน่นอน นะครับ สุดท้ายแล้วคือต้องลงที่ฮ่องกง เพราะว่า อ่าการลงที่ฮ่องกงเนี่ยอาจจะทำให้ USTC อ่ะแล้วก็ตัวของทีมของ Terra หรือ Terraform Lab นะครับ หรือ TERRA Classic หรือตัวของ Luna Classic แล้ว Luna สองจุดศูนย์ เนี่ยมีที่มั่นหมายนะครับ ฉะนั้นเขาบอกว่าทนายความสำนักงานกฎหมายชั้นนำของ อ่า เดลตันนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของ Terraform Lab ผู้ร่วมก่อตั้งของ Do Kwon ได้อ้างคำตัดสินคำสำคัญของผู้พิพากษาอย่าง Analisa นะครับ Torres ใน ยู เอส เอส อี ซี ที่มีมีเรื่องกับ Ripple นั่นเองนะครับ Ripple Lab นะ ฉะนั้นมีผลโดยตรงต่อคำร้องของจำเลยให้ยกฟ้องกลต.ให้เหตุผลว่า UST Luna และ W Luna นะครับ แล้วก็ เอ็ม ไอ อาร์ หรือ M Access นะครับ เป็นหลักทรัพย์ อย่างไรก็ตามนะครับ คดีของ Ripple ก็มีการยื่นกฎหมายของกลต.ไม่เพียงพอในการพิสูจน์อ้างว่าคริปโตเคอเรนซียกเว้น Bitcoin เป็นหลักทรัพย์นั่นเอง นอกจากนี้การที่เขาขายสินทรัพย์ดิจิตอลแบบโปรแกรมโดยไม่ใช้หลักทรัพย์เนี่ยนะครับ แต่การที่สถาบันต่างๆเนี่ย จัดให้เป็นหลักทรัพย์ในแง่ของสัญญาการลงทุนนะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูการตีความอีกทีว่า ไอ้ USTC นะครับ มันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ แต่ผมเชื่อว่าน่าจะออกมาแบบเป็น U เป็น เอ็กซ์ อาร์ พี มากกว่านะครับ คงไม่ได้ clear cut แบบ Bitcoin ว่าเป็นหลักทรัพย์ได้นะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ ฉะนั้นการอ้างเพิ่มเติมของกกต.ไม่ได้กล่าวหาว่า ยู เอส ที เนี่ยขายให้กับใครก็ตามนะครับ ไม่ว่าโดยตรงหรือในตลาดรองนะครับ ในความเป็นจริงกกต.เนี่ยกล่าวหาว่า Terra และ อ่า Terra ขาย LUNA และ เอ็ม ไอ อาร์ ในตลาดรองนะครับ ไม่ใช่สัญญา นะครับ ตรงนี้ นอกจากนี้การขายของสถาบันของ LUNA และ เอ็ม ไอ อาร์ นะครับ ไม่ใช่การขายต่อการได้รับการยกเว้น ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นอีกนะครับ ศาลเนี่ยเกาหลีใต้ได้ตัดสินไปแล้วว่า LUNA เนี่ยไม่ใช่หลักทรัพย์นะครับ ซึ่งทำให้คดีของ Terraform Lab แข็งแกร่งขึ้นนะครับ ต้องดูด้วยกันต่อไป ฉะนั้นการขายของ LUNA และ เอ็ม ไอ อาร์ ไม่เหมือนกับการขายสถาบันนะครับใน Ripple นะครับ ฉะนั้นการขาย LUNA และ เอ็ม ไอ อาร์ มีขนาดเล็กลง และส่งข้อความเกี่ยวกับระบบนิเวศของ Terra นั้นเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของผู้เข้าร่วมระบบนิเวศ ไม่ใช่แค่การนำคุณค่าเข้าสู่ระบบนิเวศเดียวนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นศัพท์ของเขานะ ฉะนั้น Terraform Lab ก็กำหนดให้ยกเลิกข้ออ้างสิทธิ์การฉ้อโกงของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาหรือเซกนั่นเอง รวมถึงการอ้างสิทธิ์นะครับของการจดทะเบียนนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ LUNA ก็อยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย นะครับ ดอลลาร์นะครับ Luna Classic แล้วก็ USTC ก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ถึงประมาณนั้น ก็ประมาณ Luna Classic ก็ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ USTC ประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามลำดับ เราก็เห็นแล้วว่า USTC เริ่มมีการกระตุกเกิดขึ้น แต่ผมเชื่อว่าข่าวแบบนี้ทำให้ USTC ไปแน่นอนนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่าไม่เกิน ศูนย์จุดสาม นะครับ เราก็ต้องโดนปัดตกลงมาอีก จนกว่า จะเดือนประมาณเดือนกันยานะครับ ที่จะมีการ spark ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วผมคิดว่าเราน่าจะเก็บ USTC เนี่ยได้อีกหลายๆรอบเลย ก็ต้องจัดพอร์ตการลงทุนให้ดีนะครับ แล้วก็มั่นใจนะครับว่า USTC ไปณราคาหนึ่งแน่นอน ใกล้ peg นะครับ ไม่รู้ว่าไปเท่าไหร่ แต่เอาแหละนะครับ สถานการณ์เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะ ตอนนี้รอโดนเชื่อเท่านั้นนะครับ แล้วก็แนวโน้มเกี่ยวกับตัวของ LUNA หรือ Terra เราก็ต้อง อ่ามีการ manage ให้ดีนะครับ ช่วงนี้อาจจะมีความวุ่นวายเรื่องเนื่องจาก อ่าทีม แอล หนึ่ง นะครับ มีคนสองคนนะครับ ได้ทำการ ออกไปนะครับ คือลาออกนะครับ เนื่องจากโดนแบล็กเมลโดน ความไม่พอใจอะไรของทีมงานต่างๆนะครับ รวมในนั้นก็ LUNA ลูซีเบิร์นอาร์มี่ก็โดนไปด้วยแล้วอีกคนหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ช่วงนี้มีความวุ่นวายแล้วส่วนหนึ่งความวุ่นวายเป็นเพราะ USTC ขึ้น นะครับ มันขึ้นแรงอ่ะถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นผลทำให้วาฬเนี่ยต้องใช้ข่าวต่างๆเนี่ยเพื่อจะโจมตี USTC ไม่ให้โตไปเร็วกว่านี้นะครับ และผมก็เชื่อว่าไม่เร็วหรอกนะครับ เพราะว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting เราต้องเจอศึกหนักอีกนะครับ แล้วมาดูกันว่า USTC รอบนี้วาฬจะทุบไปเท่าไหร่ และวาฬจะใช้ข่าว อะไรมาอีกนะครับ ผมเชื่อว่าหนักหนาแน่สำหรับ USTC นะครับ ที่จะต้องตะเกียกตะกายแล้วก็ทุ่มเททุกอย่างนะครับ เพื่อจะทำให้ราคาไปใกล้ peg แค่ใกล้ peg ก็โอเคแล้วครับ ไม่อยู่แค่นี้ก็พอใจแล้วสำหรับ USTC ส่วนตัวผมผมว่าอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นจับตาดูให้ดีเดือนกันยายนนะครับ USTC จะไปเท่าไหร่นะครับ ต้องวัดกัน และผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเดือนที่มีความใกล้เคียงกับ Luna Classic Luna Classic ก็มีการขยับแน่นอนนะครับ แต่ปีนี้ขอให้ USTC กับ Luna สองจุดศูนย์ นะครับ ดู ทีละอย่างด้วยกัน เพราะว่าตัวของ Luna สองจุดศูนย์ เนี่ย อ่า ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะกล่าวเรื่องของคดีความนะครับ ถ้าเกิดคดีความมีสรุปการสรุปอะไรออกมาพลิกล็อกพลิกแพงอะไร Luna สองจุดศูนย์ อาจจะไปนะครับ เราก็จะไปแรงด้วย ฉะนั้น Luna สองจุดศูนย์ ถ้าเกิดท่านไหนที่จะเล่นเนี่ย ผมก็แนะนำนะครับว่า เล่นฟิวเจอร์ไปเถอะนะครับ หรือไม่ก็ ดี ซี เอ Grid Bot นะครับ อาจจะขาขึ้นหรือขาลงแต่ขาขึ้นน่าจะคุ้มกว่ารอหลัง เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ ก็น่าจะประมาณนั้น เพราะว่าตัวนี้นะครับ มันต้องใช้เงินเยอะหลักหมื่นนะครับ ใครเป็นเมาก็ Luna Classic กับ USTC ไปแล้วกันนะครับ ก็เล่นสั้นๆนะ ไม่ต้องมีอะไรมากนะครับ ไปเท่าไหนก็ไป แต่ว่าข่าวดีบ้างที่สุดเลยนะสำหรับตัวของ Luna หรือ Terra นะครับ แล้วก็เหรียญตัวอื่นของคริปโตว่า อ่า F. Kennedy Junior นะครับ โรเบิร์ต F. Kennedy Junior ก็มีการ อ่า นำเสนอนะครับว่าดอลลาร์อีกหน่อย ถ้าเกิดเขาได้เลือกไปก็จะมีการ peg กับตัวของดอลลาร์นั่นเองกับบิตคอยน์นะครับ ก็จะเป็นผลที่ทำให้ Luna หรือ Terra เนี่ยราคาไปด้วย เนื่องจาก Luna หรือ Terra นะครับ เขาก็มีการ peg กับบิตคอยน์นะครับด้วยนะครับ คือเอาบิตคอยน์เป็นตัวค้ำประกันนั่นเอง นะครับ แล้วก็ ทาง อ่า Luna Foundation Guard เป็นคนเก็บสินทรัพย์พวกนี้เอาไว้นะครับ ฉะนั้นก็ต้องดูด้วยกันนะครับว่า ถ้ามันไปไปได้อย่างนี้จริงนะครับ Luna หรือ Terra น่าจะสนุก นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ย loyalty กับ Bitcoin โดยเฉพาะเลย นะครับ และเมื่อไหร่ที่ Bitcoin ราคาแรงๆ Luna หรือ Terra ก็จะได้เปรียบนะครับ แต่ส่วนตัวผมเชื่อว่า นะครับ ทางอเมริกาจะมีการ peg กับ Bitcoin แน่ ไม่เร็วก็ช้านะครับ เพียงแต่ว่า อ่าเรื่องของการ peg เนี่ยนะครับ มันเหมือนเป็นภาคบังคับแหละ สำหรับอเมริกาเพราะว่า เอ่อผมเชื่อว่าดอลลาร์เนี่ย ตามรายงานของพวก Goldman Sachs เนาะแล้วก็ BlackRock นะครับ ถ้าเกิดอเมริกาเนี่ยจะ recession จริงๆ เขาบอกว่าปีหน้านะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่า จะเกิดออกมาแบบไหนนะครับดังนั้นเป็นไปได้สูงนะครับว่าปีหน้าเนี่ย สภาวะที่จะเกิดเรื่องของ recession มีโอกาสสูงนะครับ แล้วก็จะทำให้คริปโต ไปนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูด้วยกัน อาจจะเป็นช่วงก่อน halving สักหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้เวลาวิ่งสักหน่อยนะครับ เราก็หลัง halving ก็ค่อยมาตกนะครับ เพื่อจะทำให้ Bitcoin ไปราคาหนึ่งณเวลาหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้นักลงทุนสถาบันเข้ามาเก็บ Bitcoin มากขึ้นนะครับ เราก็ต้องดูด้วยกันว่า Bitcoin จะไปเท่าไหร่ แล้วเราก็ต้องนั่งลุ้นนะครับว่า LUNA จะไปเท่าไหร่ ผมเชื่อว่า LUNA Classic จะไม่อยู่ที่ราคาเดิมแน่นอนนะครับ อีก สามสิบ ปีให้อยู่ราคาเดิม เป็นไปได้ยากนะครับ เพราะว่า Bitcoin มันขึ้นตลอดนะครับ ฉะนั้นมันต้องหาโอกาสที่จะไปเหมือนกันนะครับ ไม่งั้นถ้าอยู่ตรงนี้นะครับ เหรียญมันโดนตบมันก็ตายนะครับ มันก็ลงไปที่ราคาที่ ที่ล่มสลายนะครับ ฉะนั้นผมก็เชื่อว่า มันต้องทำทำราคาขึ้นไปเรื่อยๆตามจังหวะของเขานะครับ อยู่ที่ว่า หนึ่งดอลลาร์คุณทนไหวหรือเปล่า ถ้าเกิดคุณทนได้ก็รวยนะครับ แค่นั้นเอง ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มี ช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เราก็มีกลุ่ม LUNA หรือ Terra ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับ กระดาน Bitget นะครับ ผมขอฝากเอาไว้นะครับ ใครที่จะต้องการ ฝากนะครับ สำหรับ ตัวของ Luna Classic นะครับ ตอนนี้ Bitget ให้ดอกเนี่ยถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมคิดว่าในช่วงเวลานี้ มากกว่ากระดานอื่น คุณก็สามารถที่จะซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็หรือไม่ก็ ไปฝากเอาไว้ก็ได้นะครับ กับกระดาน Bitget ก็สมัครไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ถือว่าสนับสนุนช่องเราด้วยนะครับ เพราะว่ากระดาน Bitget ก็มีเหรียญ บี จี บี ซึ่งเป็นเหรียญต้นน้ำกลางน้ำก็ราคาไปได้ไกลเหมือนกัน ก็ถ้าเกิดสนใจก็สมัครใต้คลิปได้นะครับ เพราะกระดาน Bitget เป็นกระดานระดับ tier สองเลยนะครับ อีกหน่อยขึ้นไป tier หนึ่งแน่นอนนะครับ เห็นการตลาดของเขา เห็นการสนับสนุนแคมเปญของเขา น่าสนใจในหลายๆ dimension หรือหลายมิตินะครับ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่มนะครับ โอเค ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงและสมัยนี้ ผมหวังว่า LUNA หรือ Terra จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ พรุ่งนี้นะครับ เหรียญ บี จี บี นะครับ ก็ทำการ staking เหรียญ บี จี บี คือเหรียญกระดานของ Bitazza นะ ซึ่งผมเชื่อว่าการเติบโตเนี่ย เขาจะเติบโตได้เรื่อยๆเลยนะครับ ในช่วง จะเข้าสู่ตลาดกระทิงเนี่ย เป็นช่วงที่น่าสนใจในการทำการ stake เนาะ เพราะเขาคิดการ stake นะครับ อย่างน้อยคุณได้ดอกเบี้ยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีการกำหนดว่า คุณจะ stake จำนวนของ บี จี บี เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เรื่องของ withdraw อะไรพวกนี้นะครับ เขาก็จะมีเลเวลในการให้คุณ นะครับ ว่าจะมีการเพิ่มอัตราส่วนเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นเหรียญ บี จี บี เนี่ย ผมว่าไม่พลาดเลยนะ ผมว่าน่าผมน่าจะใส่สักร้อย บี จี บี เข้าไปนะครับ หรือประมาณสักแสน บี จี บี นะนะครับ ในการฝากนะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ น่าสนใจนะในการเติบโตนะครับ แล้วผมก็ทำการ stake เอาไว้นานๆแน่นอนนะครับ เพราะผมเห็นการเติบโตของตลาดกระทิงในอนาคตหลัง halving ปี